เคลียร์ดร.มัลลิกาบุญมีตระกูล ประชาธิปัตย์ถึงคราวแพ้แตก
ประชาธิปัตย์เหมือนซ้ายทีขวาทีแทงกันไปแทงกันมาพรรคแตกไหมคะ
เป็นความคิดที่แตกต่างกันอ่ะมันไม่ตกผลึกอาจารย์ยังคิดขนาดนี้เลยคนที่คิดแบบอาจารย์ก็เยอะมาก
ลือเตรียมสละเรือหนีพรรค
ดร.มัลลิกาจะย้ายพรรคใช่ไหมคะเรียนขอทราบ
ถ้ามีโอกาสนะอาจารย์พูดตรงๆแต่ละคนก็ย่อมมีวิถีของตน
อะค่ะ
หวั่นใจนโยบายรัฐขายฝัน
ประชาชนจำนวนหนึ่งเขาก็นิยมชมชอบ
มันจะสำลิดผลไหมคะในเมื่อมันจะกระท่อนกระแท่นแบบนี้
เมื่อมีอำนาจก็ต้องทำถ้าไม่ทำนี่โดนถอนงอกเลยนะโดนโหเลยนะ
วันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายนนี้เวลา 17:15 น.ห้ามพลาด
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ Subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย